ตลาดหุ้นไทยตอนนี้ผมเชื่อว่า2เรื่องนะฮะ อันที่1ก็คือพื้นฐานถดถอยมาจากเศรษฐกิจของเราถดถอยทำให้ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนถดถอย แน่นอนทุกประเทศในโลกเนี่ยมีการค้าขายพึ่งพาอาศัยกัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ จีนเนี่ยชะลอตัวลง อเมริกาต่อให้แข็งแรงไงก็เจ็บตัวด้วยแน่นอน แล้วยิ่งประเทศไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่ธุรกิจ เราต้องทำมาค้าขายกับประเทศยักษ์ใหญ่เหล่านี้เนี่ยก็โดนกระทบเป็นเรื่องปกติ นะครับ บ้านเราเนี่ยผมเชื่อว่าธุรกิจส่วนใหญ่ที่เป็นธุรกิจที่นำรายได้เข้าประเทศเนี่ยก็ยังเป็นธุรกิจ ส่งออกท่องเที่ยว จิวเวลรี่หรืออะไรต่อ hospitality เรื่องโรงพยาบาลเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนจีนมีส่วนเยอะ นะอันนี้โดนกระทบแน่นอน นะครับ ถามว่ามันจะยาวแค่ไหน ผมเชื่อว่า มันจะจบตรงไหนมากกว่า ไม่มีใครรู้ว่ายาวแค่ไหน แต่จบก็ต่อเมื่อหนึ่งอาจจะค้นพบยา หรือว่าตัวเลขของผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้น หรือว่าผู้ป่วย ที่รักษาหายมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้น ผมว่าจุดนั้นจะเป็นจุดที่ตลาดเนี่ยจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะแต่วันนี้เนี่ยเรายังไปไม่ถึงจุดนั้น เพราะนั้นก็ส่วนใหญ่ก็ได้แต่คาดเดากันนะครับ บางคนก็บอกว่าอาจจะดีขึ้นในครึ่งปีหลัง เพราะว่าหวังว่า วัคซีนที่ใช้ยาที่ใช้เนี่ยอีกสักเดือน2เดือนก็คงมาใช้ได้แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะเป็นจุดต่ำสุด แล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นในครึ่งปีหลัง ก็หวังว่าเป็นอย่างนั้น ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นเรายืนอยู่ได้ เพราะว่ากองทุนก็มีตังค์เยอะกองทุนไทยนะ แล้วก็ยังมีพวก LTF มีอะไรต่ออะไรมาช่วยเสริมยกขึ้นไป แต่วันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด แล้วก็ประกอบกับผลประกอบการก็ไม่ดี ราคาหุ้นที่ขนาดใหญ่ก็ PE สูงแพงเมื่อเทียบกับต่างประเทศคำว่าแพงเนี่ยผมจะต้องเปรียบเทียบกับต่างประเทศ ไม่ใช่อยู่บอกว่าแพงบาง sector PE 30 กว่าเท่า ต่างประเทศ 20 กว่าเท่าทำธุรกิจเหมือนกัน 100% บางธุรกิจ PE 50-60 เท่า ต่างประเทศ 20 เท่า เราจะบอกว่าไง และในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะมีอารมณ์เข้ามาเสริมด้วย อารมณ์ของความกลัว กลัวว่าโรคระบาดจะจบที่ไหน กลัวว่ามันจะลาม กลัวว่าตัวเลขมันจะเพิ่ม แต่จริงๆ ถ้ามองย้อนกลับไปนะ คงไม่ต่างกับสงครามตะวันออกกลาง ตอนนั้นก็จะดูว่าเฮ้ยอเมริกาจะไปบอมที่ไหน คล้ายๆกัน คนจะไปโฟกัสเอาเหตุการณ์พวกนี้แล้วก็มาผนวกกับความกลัวของตัวเอง แล้วก็ไปขายหุ้น คนกลัวก็ขาย คนไม่กลัวก็ซื้อ ก็จะเป็นแบบนั้น สรุปแล้วในที่สุดเนี่ยพอสงครามจบเนี่ยคนที่ได้ตังค์คือคนซื้อ ไม่ใช่คนขาย แต่ระหว่างที่เขาซื้อไปเขาก็ต้องแบกของไปด้วย อาจจะแบกขาดทุนเยอะก็ได้ แต่ถ้าเขาทนถึงจุดหนึ่งเขากำไรเยอะแค่นั้นเอง หุ้นไทยวันนี้คล้ายๆกัน วิกฤตคือโอกาสนะแต่ถามว่าคุณมีความสามารถในการแบกของได้แค่ไหนนะเพราะของถูกมีเยอะนะผมบอกได้